เขมรเพ้อฝัน เมื่อนายกของเขมรอย่างฮุนมาเน็ตได้ประกาศออกสื่อในเขมรว่า โรงงานผลิตรถยนต์ BYD ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จะมาเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ในเขมร และวางแผนที่จะลงทุนในการผลิตรถยนต์ในกัมพูชาด้วยเช่นกัน และเขมรจะเป็นฮับการผลิตรถยนต์ BYD อีกแห่งหนึ่งต่อจากประเทศไทย โดยเรื่องนี้เองนะคะ ชาวกัมพูชาก็ได้พากันออกมาแสดงความคิดเห็นกันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูความเห็นแรกกันเลยค่ะ ความเห็นแรกนะคะ เขาก็บอกว่าจริงหรือเปล่า อย่ามาหลอกกันเลย บริษัทผลิตรถยนต์ BYD ที่ท่านพูดมาน่ะ เพิ่งจะเปิดสายการผลิตในไทยเชียวนะ พวกเรายังเชื่อท่านได้อยู่ไหม ท่านฮุนมาเนต ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าดีมากๆเลย BYD มาเปิดโรงงานผลิตที่กัมพูชา รายได้จะเข้าประเทศมากขึ้น และประชาชนก็จะได้มีงานทำในประเทศที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องไปดิ้นรนหางานทำที่ไทยแล้ว ความเห็นถัดมาก็บอกว่า นับว่าเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับกัมพูชาเราที่โรงงานยักษ์ใหญ่อย่าง BYD จะเลือกให้กัมพูชาเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าทำไมเท่าที่รู้มา โรงงาน BYD ไปเปิดโรงงานที่ไทยแล้วไม่ใช่หรือ แต่ก็เอาเถอะเปิดที่ไทยแล้วมาเปิดที่กัมพูชาอีกจะเป็นไรไป ขอให้มาจริงเถอะ คนกัมพูชาจะได้มีหน้ามีตาว่าได้ผลิตรถยนต์ให้กับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ฉันเห็น BYD เปิดโรงงานที่ไทยไปแล้วนี่ เห็นรับสมัครพนักงานกันเป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียว ความเห็นถัดมานะคะจะเป็นกลุ่มผู้คนที่ไม่เห็นด้วย และไม่เชื่อที่นายกฮุนมาเนตได้กล่าวมา เขาก็บอกว่าอย่ามาหลอกกันเลย เรื่องที่ BYD จะมาตั้งโรงงานที่ประเทศเรา อย่าโกหกประชาชนให้ดีใจเก้อเลย ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าฝันไปเถอะไม่มีทางหรอกที่โรงงานผลิตรถยนต์อย่าง BYD จะมาตั้งในกัมพูชาใครเชื่อก็บ้าแล้ว ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าที่ไทยน่ะเขาไม่พูดมาก จะเปิดโรงงานกี่แห่งทั่วไทยเขาก็เปิดได้ ต่างจากบ้านเรามาก คนนั้นพูด คนนี้พูด ว่าจะเปิดอันนั้นเปิดอันนี้ ผ่านมาเป็นสิบปียังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นสักที ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าโรงงานผลิตกับโรงงานประกอบไม่เหมือนกันนะ พวกคุณเข้าใจกันใหม่ด้วย อย่าดีใจจนเก้อล่ะ เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าบริษัทผลิตรถที่ไหนจะมาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ในสองประเทศที่ติดกันอย่างมากก็แค่โรงงานประกอบชิ้นส่วนเท่านั้นแหละ ในกัมพูชาเราก็เป็นได้แค่ตัวประกอบเท่านั้นแหละ ไม่ได้มีดีกรีเหมือนประเทศอื่นเขาหรอก ขนาดผู้นำประเทศยังรู้ไม่จริง แล้วนำมาออกสื่อให้ประชาชนเข้าใจผิดกันไปอีก ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าโรงงานผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ระดับโลกอย่าง BYD เขามองขาดแล้วว่าจะเลือกประเทศไหนเป็นผู้ผลิต ซึ่งเขาก็มองเห็นประเทศไทยที่เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าลงทุนด้วยอยู่แล้ว เพราะไทยเขามีชื่อเสียงเรียงนามที่ดี และไม่เคยขาดผู้มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์ในการทำงานอยู่แล้ว ซึ่งมันต่างจากกัมพูชาเราอย่างสิ้นเชิง ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า สื่อบางสื่อก็ปั่นกันจัง โปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้เขาคงไม่เลือกกัมพูชาให้เป็นฐานผลิตรถยนต์หรอกนะ ขนาดการเกษตรและการท่องเที่ยวบ้านเรายังอ่อนแออยู่เลย แล้วแบบนี้บริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนั้น เขาจะกล้ามาลงทุนหรอ สื่อทุกสื่อควรปั่นในเรื่องที่เป็นไปได้หน่อยนะ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า อ้าว BYD เขาเลือกมาตั้งโรงงานในไทยแล้ว และเป็นฮับ Asean ไปแล้ว จะมาตั้งโรงงานในกัมพูชาอีก มันจะเป็นไปได้เหรอ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า นี่นี่นี่ เราไม่มีทรัพยากรมนุษย์ที่มีความพร้อมสำหรับโรงงานผลิตรถยนต์เหมือนไทยนะ และแรงงานที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้ เมื่อไรกัมพูชาจะมีแรงงานระดับนั้นกับเขาบ้าง จะให้เขามาตั้งโรงงาน และยังต้องมาคอยสอนแรงงานกัมพูชาอีกเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก และก็มีความเห็นของชาวเน็ตไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ความเห็นแรกค่ะ เขาก็บอกว่า BYD ตั้งในไทยแล้ว เขาคงไม่ตั้งในพื้นที่ใกล้เคียงกันหรอก ฝันไปเรื่อย ความเห็นถัดมาค่ะ ก็บอกว่า เหม็นต้มเหม็น supply chain อยู่ไหน เอาแค่ไฟฟ้าก่อน เอารถไฟฟ้าไปตั้งฐานผลิตในประเทศที่ไม่มีไฟฟ้า ตลกดีนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า BYD ไม่โง่ตั้งโรงงานให้เขมรขโมยสายไฟหรอก ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า เขาไม่ลงสองประเทศหรอก และคนงานเขมรทำเกี่ยวกับสิ่งนี้ไม่ได้หรอก อันนี้มันต้องใช้วิศวกรที่มีความรู้ ไม่ใช่เอาพวกแบกปูนมาทำ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ถ้าไปตั้งที่เขมรจะไปสู้ยักษ์ใหญ่อย่างวินฟาสได้หรือ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า โรงงานประกอบบางชิ้นส่วนหรือผลิตอะไรบางตัวเป็นไปได้ แต่เป็นถึงศูนย์กลางการผลิตเป็นไปไม่ได้หรอก ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า จะเอาแรงจูงใจอะไรทำให้เป็นฐานผลิตใกล้กับไทยขนาดนี้ ไม่มีใครที่ไหนทำหรอก ถ้าอินโดว่าไปอย่าง เพราะมีคนเยอะขายในประเทศเหลือส่งออก ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า BYD เพิ่งตั้งฐานใหญ่ในไทย เป็นฐานผลิตส่งออกทั่วโลก ไม่ใช่ผลิตแค่พวงมาลัยขวาแบบของไทย แต่เขาผลิตทั้งซ้ายขวาส่งออกทั่วโลกแหละ เมนอย่าเพ้อเจ้อนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า ขนาดถนนลาดยางยังทำเองไม่เป็นเลย เห็นไทยเดินไปทางไหน ขอตามไปด้วยทุกทาง ไม่คิดหาทางออกเองเลย ประเทศโลกที่ สิบสาม เอ้ย ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า คุณภาพแรงงานมันต่างกัน งานประกอบของแรงงานไทย ถือว่าเนี้ยบ ขนาดวินฟาสที่ว่าแน่ เจอคนไทยสวนไป แทบไปไม่เป็นเลย ดูดิ จนป่านนี้ยังไม่เปิดตลาดขายในไทยเลย ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าเขมรมีความพร้อมอะไรบ้างหรือ ที่จะให้เขามาตั้งโรงงานในเขมร ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า พ่อลูกนิสัยเหมือนกันเลย หลอกประชาชนตัวเอง ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า สุดจริงๆ คนประเทศนี้ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า โอ้ เพิ่งรู้ นอกจากไทยที่พร้อมผลิตชิ้นส่วนมากมายแล้ว เมนก็มีด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ย สุดยอดผู้นำจริงๆ ความเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ เขาก็บอกว่า โรงงานโรงหนึ่งลงทุนเป็นหมื่นล้าน เขาจะลงเงินสองก้อนทำซากอะไรล่ะ กำลังการผลิตแสนคันต่อปีของโรงงานที่จะตั้งในไทยเนี่ย มันก็เพียงพอที่จะผลิตรถให้ทั้ง Asean แล้ว นักลงทุนเขาไม่โง่ เอาเงินไปเผาทิ้งหรอก ทำได้อย่างมากก็แค่โรงงาน ซี เค ดี ที่เอารถสำเร็จรูปจากไทยหรือจีนไปใส่ล้อ ใส่กระจกที่ปลายทางเตรียมขาย เพื่อลดต้นทุนด้านการขนส่ง และใช้สิทธิ์ทางด้านภาษีก็เท่านั้นเอง จะมาเริ่มผลิตตั้งแต่โครงรถ วางเครื่อง วางแบตนั้นเลิกฝันไปได้เลย สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ